ข่าวดี เปิดประสบการณ์ใหม่ กินปูบนเรือยักษ์ คาตามารัน สุดฟิน ดำน้ำชมปะการัง เกาะสวย ปะทิวชุมพร ปากคลอง ปะทิว ชุมพร เตรียมตัวให้พร้อมกับประสบการณ์ท่องเที่ยวสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร วิสาหกิจเพื่อสังคมชุมชนปากคลอง เปิดตัวกิจกรรมใหม่ล่าสุด ชวนทุกท่านมาสัมผัสความอร่อยแบบจุใจกับ กินปูบนเรือยักษ์ เรือคาตามารันสุดอลังการ พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศทะเลชุมพรแบบพาโนรามา ออกเดินทางจากเกาะเวียง ทุ่งมหา ปากคลอง อำเภอปะทิวสู่ ท้องทะเลสีคราม พบกับความสดใหม่ของปูทะเลตัวโต เนื้อแน่นหวานฉ่ำ พร้อมเสิร์ฟให้ท่านได้ลิ้มลองแบบจุใจบนเรือคาตามารันสุดหรู ที่จะพาทุกท่านล่องลอยไปสัมผัสความงามของท้องทะเลชุมพรอย่างใกล้ชิด นอกจากความอร่อยของปูทะเลแล้ว ท่านยังจะได้สนุกสนานกับการดำน้ำชมปะการัง ที่เกาะร้านเป็ด เกาะร้านไก่ และเกาะเวียงสัมผัสโลกใต้ทะเลอัน สวยงาม ตื่นตา ตื่นใจกับฝูงปลาหลากสีสัน และแนวปะการังที่สมบูรณ์ ทริปสุดพิเศษนี้จัดโดยเรือยักษ์ของวิสาหกิจเพื่อสังคมชุมชนปากคลอง ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวชุมชนอย่างแท้จริง สนับสนุนโดยทุ่งมหาเบ แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่พร้อมนำเสนอประสบการณ์อันน่าประทับใจ อย่ารอช้า รีบจองทริป กินปูบนเรือยักษ์ คาตามารัน ดำน้ำชมปะการัง กับผู้ให้บริการนำเที่ยวในชุมชนได้เลย ทุ่งมหาเบ 096 161 8942 โจ๊กนำเที่ยวเกาะเวียง 096 326 6324 กรีนนำเที่ยว 06 11 9588 95 เอี่ยม ที่เที่ยวอำเภอปะทิว ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายรอให้ท่านมาสัมผัส อ่าวทุ่งซาง อ่าวบางจาก วัดป่ายาง อ่าวไข่เน่า เกาะไข่ หาดทุ่งวัวแล่น หาดสะพลี จุดชมวิว เขาดินสอ กรมหลวงชุมพร แหลมแท่น ชุมชนบ้าน บางสน เกาะเตียบ กินปูห้อยขา หลาดเล่ อ่าวทุ่งมหา หาดถ้ำธง บางเบิด เนินทรายงาม วัดเขาเจดีย์ วัดถ้ำทะเลซับ วัดเขาเลี้ยว วัดถ้ำเขาพลู วัดแก้วประเสริฐ เอื้องโมกพรุ เกาะร้านเป็ด เกาะร้านไก่ โครงการส่วนพระองค์บางเบิด มาสัมผัสประสบการณ์ กินปูบนเรือยักษ์ และท่องเที่ยว unseen ปะทิวชุมพรไปด้วยกัน รับรองความสุข สนุก และอิ่มอร่อย